อันนี้รู้สึกว่าไม่เคยใช้เลย ยังไม่เคยใช้เลยนะ เก็บไว้ ได้มาแล้วเก็บไว้ ดูเหมือนเยอะ ดูเหมือนรวย ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง วันนี้เจฟฟี่ก็อยู่ที่ออฟฟิศโต๊ะเถ้าแก่ แต่จะมาทำอะไร เดี๋ยวจะให้ดูทะดานพวกเรากำลังใส่ซองเอ่อเงินเดือนลูกน้องนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเจฟฟี่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเงินกาน่ากันนะว่า คุณผู้ชมอาจจะชอบดูเจฟฟี่ช้อปปิ้งต่อรองราคา แล้วก็ไม่รู้ว่าเออเงินกาน่านั้นเป็นยังไงบ้าง นี่คือ นี่คือบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมที่เดี๋ยวเจฟฟี่เอาให้ดู นี่คือจำนวนจำนวนทีมงานคุณภาพจำนวนเอ่อลูกน้องนักขุดเจาะนักอะไรนะ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็คือวางอยู่ตรงนี้ เหมือนเล่นเกมเศรษฐีเลยอะวันนี้เดี๋ยวเจฟฟี่จะมาอธิบายให้ฟังว่าค่าเงินกาน่าหนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าเงินอะไร สรุปมันคือเงินอะไร เริ่มจากสองร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบแบงค์สิบแบงค์ห้าแบงค์สองแบงค์หนึ่งเงินกาน่านะคะก็คือสีแดง สีแดงก็คือหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญกาน่า Cedi Cedi คือ C E D I อันนี้ก็คือเป็นเงินของคนกาน่าอ่านี่นะคะเป็นหนึ่งเหรียญก็จะบางๆอย่างนี้เล็กหน่อย เงินกาน่าหนึ่งเหรียญเท่ากับ ห้าจุดแปด บาทไทย อันนี้ก็คือณวันที่ สิบหก มีนานะคุณผู้ชม เจฟฟี่ถ่ายวันที่ สิบหก มีนา อันนี้ก็เป็นสองเหรียญสีเหลืองสวยงามมากเลยอัมซอง
Madam,
what is what does it mean? Who is this guy?
Kwame Nkrumah.
อันนี้คือคุณความี what?
Nkrumah.
Nkrumah <coughs> ก็คือเป็น first president ก็คือเป็นประธานาธิบดีคนแรกของกาน่าคุณผู้ชม เขาก็เลยเอามาไว้บนเหรียญบนแบงค์ uh, how about the back? What is this place? Do you know the place? No?
No.
You don't know the place?
Yes. It should be the
คนกาน่าไม่รู้
White House, the first president house.
อ๋อ this is the White House.
Yes.
อ๋อ ข้างหลังเป็น White House นะคุณผู้ชม ต่อไป โอ้โห สีนี้สวย ต่อไปก็คือห้าเหรียญสีฟ้า สวยดี They are there are six people.
Yes.
So they are all the presidents of Ghana?
No.
So who are they?
The president, the ministers, those team up for the this thing.
The the first team.
Yes.
อ๋อ อันนี้ก็คือจำได้ไหมคุณผู้ชม หน้าของเอ่อ President Kwame Nkrumah นะ ก็คือเป็นประธานาธิบดีคนแรก แล้วก็เป็นรัฐมนตรีชุดแรก So they are important to Ghanaian history, right?
Yes.
อ่าเขามีความสำคัญต่อ ต่อประวัติศาสตร์กาน่า เดี๋ยวขอแบงค์สวยๆให้คุณผู้ชมดู ต่อไป สิบ เหรียญ สิบ เหรียญนะก็ ห้าสิบแปด บาทนั่นเอง ก็ Cedis ก็เติม S เพราะว่ามันมากกว่า หนึ่ง ถ้าเกิดว่า หนึ่ง เหรียญก็ไม่ต้องเติม S อันนี้ก็เติม S คุณผู้ชม ก็ยังเป็นแบงค์เดิมอ่ะเขาก็ copy กันมา อ่า อันนี้ก็เป็นสถานที่เขาบอกว่าเป็น White House เอ้ย อันนี้ชัดกว่า อ่า นี่คือ สิบ เหรียญกาน่านะคุณผู้ชม มาดู ยี่สิบ เหรียญกันบ้าง สีม่วง สีม่วงก็ยังเป็นทีมเดิม ก็ twenty Cedis นะคะ ยี่สิบ เหรียญ เอ๊ะ เขาทำรูปคล้ายๆกันเนาะคุณผู้ชม Uh, I just saw something here actually. It was different. นี่ไงคุณผู้ชมเราเห็นความแตกต่างอะไรในนี้ What why why is this one is different? เอ้ย เงินห้าเหรียญมันแปลกกว่าชาวบ้านเขาอะคุณผู้ชม What what is it? Why is different?
This one.
Do you know him? Do you know him?
Yes, madam.
Who is he?
This is uh, Akufo-Addo, the current president father.
The current the
President.
uh, Addo.
Yes.
Yes, the father.
อ๋อ คนนี้เป็นพ่อ เป็นบิดาของประธานาธิบดีคนปัจจุบัน What is the name of the current president?
President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Too long. Slow down. Nana what?
Addo Dankwa
Addo Dankwa
Akufo-Addo.
Akufo Addo.
Yes.
โอเค อันนี้ก็คือเป็นชื่อประธานาธิบดีคนปัจจุบัน เจฟฟี่เธอไม่รู้จักได้ไงเนี่ย คือปกติเรียกแต่นานาอโด right? Normally you call him
Nana Addo, simple.
นานาอโด ใช่ ปกติเจฟฟี่เรียกว่าแบบนานาอโดเฉยๆ มาดูแบงค์ห้าสิบกันบ้าง แต่ก่อนซีซั่นหนึ่งเจฟฟี่เคยพาคุณผู้ชมมาดูเหรียญ มาดูแบงค์ มาดูเงินกาน่า แล้วมีแค่ห้าสิบ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการตามติดชีวิตมาดามเหมืองทองนะคะ อันนี้มันก็จะขนาดใหญ่หน่อย ถ้าเทียบกับเหรียญหนึ่ง ห้าสิบเหรียญ อันนี้คือแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีแบงค์ร้อยนะ ดังนั้นเงินมันจะเป็นฟ่อนๆหน่อย มันจะเยอะหน่อย เพราะว่าเงินเขาไม่ทำแบงค์ร้อย ปีนี้ สองพันยี่สิบ ค่อยมีแบงค์ร้อยกับแบงค์สองร้อย เนื่องจากว่าค่าเงินเขาอ่อนตัวลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยต้องทำนะ ปกติเงินเจฟฟี่ถือเป็นปึ้งปึ้งปึ้งใช่ไหม คือไม่ได้ว่ารวยหรอก เงินเขาเล็ก ปกติเราถืออะไรคุณผู้ชม เราถือแบงค์พันเนาะ อันนี้ห้าสิบเหรียญ fifty Ghana Cedis ใช้บ่อยที่สุดแล้วอันเนี้ยของเจฟฟี่ แต่พอมาปุ๊บ หนึ่งร้อยเหรียญสวยมาก อันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยคุณผู้ชม เจฟฟี่ก็เพิ่งเห็นนะ ใหม่มาก อันนี้คือใหม่ของประเทศกาน่า What is this? This is the
New currency, hundred cedis.
No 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 the place. Is it current one?
Yeah, the current Flagstaff House.
Flat House.
Yes.
โอเค รัฐสภาของกาน่า ไฮโซ อ่ะ ต่อไปเอาคืนก่อน อันนี้รู้สึกว่าไม่เคยใช้เลย ยังไม่เคยใช้เลยนะ เก็บไว้ ได้มาแล้วเก็บไว้ เพราะว่ามันตื่นเต้น คุณผู้ชม เจฟฟี่เคยถ่ายรูปกับอันนี้ ชีวิตจริง เดี๋ยวขอขึ้น Jubilee House อันนี้คือเจฟฟี่เคยไปถ่ายเข้าไปข้างในมาแล้ว ไปประชุมกับทีมเศรษฐกิจของกาน่าไฮโซมากเลย นี่นะคะ สองร้อย เหรียญกาน่าซีดีสนี่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท โดยประมาณนะ วันที่ สิบหก นะคุณผู้ชม สิบหก มีนา เดี๋ยวค่าเงินเขาเปลี่ยนเยอะมาก นี่ไฮโซอ่ะแต่สีสีคล้ายๆกันนะ แต่ว่าสีนี้จะจะเข้มกว่าสีหนึ่งเหรียญนะคุณผู้ชม แล้วขนาดก็ใหญ่กว่า แล้วขนาดก็ก็ใหญ่กว่า อ่า นี่เทียบกันแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดกับแบงค์ที่เล็กที่สุดนะ คุณผู้ชมเลิศมากอลังการ ถ้าใครมาเที่ยวกาน่าก็เตรียมมาแล้วกันคุณผู้ชมคูณเอา เจฟฟี่ส่วนใหญ่ในรายการจะคูณ ห้าจุดห้า ไม่ก็คูณ ห้า ถ้าเกิดว่าคำนวณง่ายๆก็คูณ ห้า อ่า นี่นะคะบรรยากาศการเอ่อแพ็คเงินเดือน ก็เป็นไปอย่างขมักเขม้น นี่ก็คือเป็นเงินเดือนของแต่ละคน เจฟฟี่ก็จ่ายเงินเป็นอาทิตย์นะคุณผู้ชม ก็อันนี้ก็คือนำเลขที่เหมือนเลขที่นักเรียนอะวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เจ็ดวันนะ อันนี้คือเงินอาทิตย์สามร้อยสี่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบ ก็มีปนๆกันไป สองร้อย เอ่ยอะไรเอ่ย ก็คือแล้วแต่ว่าคุณมาทำงานกี่วันคุณทำงานตำแหน่งอะไรอ่าเมื่อกี้แอบเหลือบไปเห็น ใหม่ๆจากเตาคุณผู้ชม อ่า อันนี้ก็คือเงินใหม่ ก็จะสวยอย่างนี้แหละ ขออนุญาตดึง นี่ อันนี้ก็คือเงินใหม่กินยังใหม่ๆอยู่เลย อ่า นี่ก็คือเงินที่ออกมาจากแบงก์ชาติของกาน่า เขาจะไม่เช็คเงิน สมมุติว่าเจฟฟี่หิ้วเงินไปปึ้งอย่างนี้ แล้วมีสัญลักษณ์นี้ มันก็จะไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องแกะออกมานับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ Bank of Ghana นะ ไม่ใช่ธนาคารกาน่า ก็จะต้องนับเงิน แกะออกมานับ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  อันนี้คือ นี่จ่ายเงินนะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็แกะออกมาใส่ เพราะว่าเนี่ย อันนี้คือจำนวนของคนที่ เอ่ออาทิตย์นี้ที่ทำงานนะคุณผู้ชม ดูเหมือนเยอะ ดูเหมือนรวย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นของบริษัท ค่าใช้จ่ายวันวันหนึ่งนะ หลายหมื่นเหรียญ
หลายหมื่นเหรียญ
ดังนั้นคุณผู้ชม เราก็เป็นเหมือนธุรกิจอื่นๆ การทำเหมืองทองนี้มีต้นทุนที่สูงมาก ลงทุนประมาณ เก้าหลัก
เก้าหลัก
เงินเก้าหลักนะ ดังนั้นก็เอ่อมาเป็นเกร็ดความรู้ให้คุณผู้ชมได้ทราบเผื่อวันใดวันหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะอยากมาเที่ยวกาน่าเราก็จะได้แลกเงินกาน่า มีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากเลยเจฟฟี่พี่มีเงินกาน่าขอแลกหน่อย เจฟฟี่ไม่ได้รับแลกเงินนะ อันนี้ก็คือเงินบริษัทเจฟฟี่ก็ไม่เอากลับอยู่แล้ว ก็คือกินอยู่เราก็คือเราก็ทิ้งเงินไว้ที่นี่ กับไทยเจฟฟี่ก็ถือเงินไทยกลับบ้าน เจฟฟี่ไม่เอาเงินกาน่ากลับ วันนี้ใครที่ชอบคลิปเจฟฟี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วทำไมต้องมาเอียงคอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจฟฟี่ด้วย ก็วันนี้สนุกสนานกันไปได้ความรู้กันไป ใครที่ติดตามทาง YouTube คุณผู้ชมก็คอมมงคอมเมนต์ กดลงกดไลค์กดติดตาม ให้เจฟฟี่ได้ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อยากให้มันมาเป็นของตัวเองมากเลย